อาจารย์ตื่นทำครับมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมครับ
เป็นมึงมีไฟฟ้าใช้ไงเป็นมึงมีไฟฟ้าใช้ไง
อุ้ยแล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอครับ
จะเป็นหาอะไรล่ะเสาไฟอยู่หน้าบ้าน
แต่หมอดูสินแสนี่เขาบอกว่าผิดหลักฮวงจุ้ยนะครับ
เยอะมากนะมึงก็ให้การไฟฟ้าถอดเสาไฟหน้าบ้านออกไปซะจบ
อุ้ยเขาบอกให้เอาหูไปติดเสาไฟ
ต่างค่าโง่สุดท้ายเสาไฟมันก็ยังโดเดอยู่บ้านมึง
แต่หมอดูเขาบอกว่ามันมีพลังนะอาจารย์
พลังอะไรวะพลังขี้หมาหรือเปล่า
โอเคแล้วที่เขาบอกว่ากวาดบ้านถูบ้านตอนกลางคืนกวาดทรัพย์สินออกจากบ้าน
มึงอยู่ที่ไหน
อยู่ในกระเป๋าครับ
มันไปได้ยังไง
ก็ดึงออกไปจ่าย
เป็นคนดึงออกไปมึงไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ครับ
เป็นคนหยิบออกจากกระเป๋าไปจ่ายค่าโน่นค่านี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่เองฮะ
กวาดเป็นคนดึงเงินในกระเป๋ามึงเหรอมึงเอาเงินไปโปรยไว้ในบ้านแล้วไม่กวาดกวาดออกไปเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
เกี่ยวกันกวาดแต่เกี่ยวกับคนกวาดมากกว่าต่อให้มึงไม่กวาดแต่ถ้าเป็นมึงใช้ตังค์อ่ะมึงก็ใช้หมดอยู่ดี
เออก็จริง
สรุปเป็นที่การกวาดบ้านหรือเป็นที่ตัวมึง
เป็นที่ตัวเราเองครับ
บอกว่ากวาดบ้านแล้วจะดึงทรัพย์ออกอ่ะถ้ามึงถูบ้านอ่ะ ล้างจานอ่ะ ซักผ้า ล้างห้องน้ำอ่ะ ล้างรถอ่ะ มึงคิดว่าทรัพย์จะออกไหม
ออกครับ
ออกเพราะอะไรเพราะมึง
ครับอาจารย์แต่เมื่อวานไปดูหมอมาเขาบอกว่าคนที่อยู่ด้วยไม่ใช่เนื้อคู่ไม่สบายใจเลยอะ
แล้วมึงไปดูทำไมแล้วมึงไปดูทำไม
เขาคิดเครียดนะครับ
ไปดูเราไม่สบายใจคำถามคือมึงไปดูทำไมขีดเส้นใต้ทำไม ปากกาแดงขีดเข้าไป
ขีดตรงไหนครับ
ขีดกลางกระบาลมึงน่ะขีดกลางกระบาลมึงน่ะ
เหมือนเขากลัวจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อนิจจังไม่เที่ยง มึงจะเอาคู่กันไปถึงไหนล่ะกูถามแค่นี้มึงจะคู่กันถึงไหน
คือคงอยากจะคู่กันจนแก่เฒ่าอะไรประมาณนี้ครับ
วันเนี้ยหน้าตาผิวพรรณมันยังงามไงมึงลองดูตอนเจ็ดสิบแล้วอุ้ยแก อย่ามาอยู่ใกล้กูตัวเหม็นจังเลย เหม็นกลิ่นแก ไปตดไกลๆได้ไหม
แล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนเนี้ยมึงตดก็ว่าหอมอีกหน่อยข้างหน้ามันแก่ตัวไปตดมึงก็ด่า อะไรนิดหน่อยมึงก็หงุดหงิด นอนเตียงเดียวกันมึงยังรำคาญเลยกูจะบอกให้เวลาแก่ตัวเนี่ย เออผ้าห่มผืนเดียวกันเมื่อก่อนมึงนอนห่มผืนเดียวกันได้เดี๋ยวมึงแก่ตัวไปผ้าห่มผืนเดียวมึงก็ห่มกันไม่ได้เพราะมึงจะแย่งกันจะยุชูจุกกระเช้าอุ้ยจะดึงอะไรนักหนาเนี่ย
แต่หมอดูเขาก็บอกไว้นะอาจารย์
จะไปฟังอะไรกับหมอดูตัวมันเองยังเอาไม่รอด เนี่ยไอ้พวกปัญหาเนี่ยหมอดูไปดูดวงแล้วกลับมานั่งกังวลใจมึงจะไปดูทำไมทั้งนั้นอ่ะ